ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มาใส่บาตรอย่างเดียวนะไม่แวะมาด้วย
สวัสดีค่ะตอนเช้ากำลังแกงบักหอยพี่น้อง แกงบักหอย แกงบักหอย
ฮะ
เนี่ย
เออ รอหนูไปเลยก่อนนะเพิ่งมา
แกงบักหอยทางเหนือค่ะ อร่อยใส่กะทิแซ่บๆ ประเทศทำกับข้าวเลยเช้า
ตัดไม้แล้วหนูอะ
ยกเขาแต่เช้าพี่น้อง อันนี้หนึ่งหยังก็แรม
อุ่นห่อหมกปลา
อ๋อข้าวเยอะพี่น้องข้าวเยอะ
แกงหอยใส่กะทิค่ะของคนไทยค่ะ
ของนางฟ้านางฟ้าไปหาสามคนตกหลุมบวบวบนางฟ้าค่ะแกงนางฟ้า แกงนางฟ้าทั้งหลายพี่น้อง นี่ ลองมาทายทางนอก นี่ละทากินบักหอยนี่ละวิจะดูเต็มเต็มเนาะลูกเต็มเต็มทั้งนั้นเลยเพิ่นแกงเพิ่นแกงเพิ่นแกงเพิ่นเอาฝามันออกเลยพี่น้องเพิ่นแกง เอาฝามันฝาไอ้เปลือกหอยน่ะไหม
ใช่
ได้กินง่ายเพิ่นก็ล่าคัดก่อน เพิ่นบ่คือแกงทางอีสานเฮานี่ก็แซ่บ นี่กับหนึ่งปลาทอดปลาอิหยังอีกกับเขาเยอะแยะไปหมดเลย ย่างแซ่บ กับข้าวไปเยอะแยะ ย่างอร่อยนะคะกับแบบอร่อยแกงหอยแกงหอยค่ะ แกงหอยค่ะ
เสร็จแล้ว
ฝากติดตามช่องนะคะฝากติดตามช่อง YouTube ของเมียฝรั่งอุบลค่ะขอบคุณค่ะ